สวัสดีเด้อพี่น้อง FC พี่น้องป้องปายลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว ผู้ติดตามฮานอยสุผู้สุคน ดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตามฮานอยมื้อวานนี่ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยพี่น้อง ดีใจนำผู้ติดตามฮานอยมื้อวานนี่เนาะ เข้าจนล้นพี่น้องเอ้ย หลุดน้อยเดียวแต่ว่าได้เจ็ดรูด ได้หกรูดพี่น้อง เจาะหนึ่งเป็นเจ็ดพี่น้อง ล้นพี่น้อง ได้ล้น ถ้ากาชาดตอบแต่มันสิได้คักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ อันนี้ก็คักแล้วล่ะพี่น้อง เหลือแต่หลักฮั้วเท่านั้นเนาะพี่น้อง บ่ได้เนาะ ผู้ติดตามฮานอยปู่มื้อวานนี่ เพราะว่าหลักฮั้วยืนอยู่ซื่อๆ ถ้าผู้ติดตาม ถ้าผู้เบิ่ง ถ้าผู้เข้ามา ล้นธงเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่เก่ง มื้อวานนี่เก่งฮานอย ได้หนึ่งเจาะ หกรูด น้อยมีหกหน่อย ก็ได้หกรูด เจาะเป็นตัวเกิน ได้เจ็ด กาชาดบ่ตามพี่น้องเอ้ย คันกาชาดตามเข้ามากาชาด หัวหน้าหมู่หัวหน้าทีม ติดเข้ามานี่ก็โอ้ย คักๆเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็คักแล้วล่ะพี่น้อง ดีใจนำสุผู้สุคนผู้ติดตาม ผู้ใดโชคหมานจังใดก็คอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อ มื้อนี้วันที่ 30 แล้ว ไปต่องวดละมื้อนี้ละมื้อสิแตก แตก แตก เจาะรูด เอาทั้งหกรายการคือเก่าล่ะพี่น้อง หกรายการ แตกสอง เจาะสอง รูดสองนะพี่น้องเนาะ หรือรูดสี่ก็ว่าไป มื้อนี้ละ มื้อสิเอาคักๆ มื้อวันที่ 30 จ่อสิ้นเดือนแล้วเด้พี่น้อง จ่อสิ้นเดือนแล้ว เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 30 ก็เบิ่งวันที่ 29 มื้อวานนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ 29 ตุลา 2568 กาชาดหลุดพี่น้อง กาชาดหลุด พิเศษ คู่วิ่ง เด่น 3 รอง 0 เข้าทั้ง 3 ทั้ง 0 นะพี่น้อง เป็นตัวเจาะพี่น้อง เป็น 03 พี่น้อง เข้าเจาะ เป็นตัวกลับมานะพี่น้อง แตกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ แตกตัวกลับ 03 ล่าง แล้วก็มาฮานอยสามัคคี เด่น 9 รอง 1 เข้าทั้ง 9 ทั้ง 1 นะพี่น้อง ได้ 51 กับ 49 รูด สองรูดเนาะพี่น้อง บนล่าง ปกติ เด่น 7 รอง 8 เข้า 7 แล้วพี่น้อง ได้ 73 รูด แล้วก็มา VIP เด่น0ล่อง8เข้า8พี่น้องตัวสำรอง ได้83ลูด มาน้อยพัฒนา น้อยพัฒนาเด่น0ล่องเก่า เขาทั้ง0ทั้งเก่าพี่น้อง เขาทั้ง0ทั้งเก่าได้96ลูด70ลูดพี่น้องเอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งของวันที่30เลยพี่น้องมื้อนี้เอาเต็มๆเนาะพี่น้องเอาล้นอีกคือเก่านั่นล่ะ เก่งฮานอยเก่งฮานอยเก่ง ฮานอยวันที่30 ตุลา 2568กาศาสตร์จับคู่กาศาสตร์บ่มาเมื่อวานมื้อนี้มาผ้าหมูแตก กาศาสตร์จับคู่50 98 78วิ่ง วิ่ง78 78วิ่ง78กลม78ล่อง50ล่อง คู่วิ่งเด่น7ล่อง8พิเศษ พิเศษ จับคู่65 67 69 วิ่ง 69 วิ่ง 69 วิ่ง 69 กลม 67 ล่อง 65 ล่อง คู่วิ่งเด่น 6 ล่อง 9 นี่น้องนี่มันจังบ่บังเพิ่นลูก น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี ที่จับคู่ 24 24 45 47 วิ่ง วิ่ง 47 47 วิ่ง กลม 47 ขยายเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อว่าขามันตัวหน่อย ล่องหาสี่ล่อง4หาล่อง 24 คู่วิ่ง คู่วิ่งเด่น4ร่อง7ขยายเบิ่งเอาคันว่าตัวหน่อย เขียนตัวใหญ่เลยก็เต็ม กระดาษพี่น้องล้นกระดาษ จำนี่ก็พอดีพองามแล้วนี่เนาะ ปกติ จับคู่6 6 5 6 8 6 9วิ่ง6 9วิ่ง6 9วิ่ง กลม6 9ล่อง6 8ล่อง6 5กูวิ่งเด่น6ล่อง9 VIP จับคู่52เอ้ย เอา75เลย75 52 59วิ่ง59 59วิ่ง 59กลม 2 52ล่อง 75ล่อง คู่วิ่งเด่น5ล่องเก่า น้อยพัฒนา ถอยมาถอยมา มันบังมันจะกัดกัน มีสองตัว น้อยพัฒนาจับคู่07 85 95วิ่ง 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 95กลม 85ร่อง 07ร่อง คู่วิ่ง เด่น5ร่องเก่า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ได้เวลาออกอากาศแล้วเด้ เมื่อแรงเอาไปรุ่นโชคกันอีก เอาแตกคักๆเทิงเจาะเทิงหลุดเนาะพี่น้องเทิงแตก ฮานอยวันที่30 ตุลา 2568กาศาสตร์จับคู่50 98 78วิ่ง78กลม78ร่อง50ร่อง98คู่วิ่งเด่น7ร่อง8 พิเศษ 65 67 69 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 65 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 น้อยสามัคคี 24 45 47 วิ่ง 47 กลม 47 รอง 24 รอง 45 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 7 ปกติ 65 68 69 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 65 รอง 68 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 9 VIP 75 52 59 วิ่ง 59 กลม 59 รอง 75 รอง 52 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 น้อยพัฒนา 07 85 95 วิ่ง 95 กลม 95 รอง 07 รอง 85 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันสุผู้สุคนเด้อ มื้อแลงเด้อ ให้ได้คือมื้อวานนี้ เฮงๆ ปังๆ กันสุผู้สุคน เงินให้นองทองให้ไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันอีกกับวันที่ 31 พี่น้อง สิ้นเดือนพอดี สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี